เชิญครับเชิญเดี๋ยวเราหยุด บรรยายตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อาจารย์เบนแอนเดอร์สันเนี่ยสนใจเรื่องนรกกับสวรรค์มากเพราะว่าอาจารย์เบนแอนเดอร์สันเรียนคลาสสิกที่เคมบริดจ์เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็จะมีbackground เรื่องเกี่ยวกับ Divine Comedy ใช่ไหมฮะเรื่อง Divine Comedy ของคนที่เขียนที่ชื่อดันเต้ใช่ไหมฮะดันเต้ พออาจารย์มาเจอ นรกและสวรรค์ในเมืองไทยอาจารย์ตื่นเต้นมากๆนะฮะอาจารย์เลยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องวัดไผ่โรงวัว นะฮะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ศึกษาจนกระทั่งเขียนเป็นบทความเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเลยนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยอาจารย์ก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เอารูป เอ่อ แต่ปกหนังสือของอาจารย์อาจารย์เอาเปรตที่วัดไผ่โรงวัวใช่ไหม ฮะแล้วมันโป๊มากๆเข้าห้องสมุดไม่ได้อะ ขึ้นหิ้งขายก็ลำบากอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่อาจารย์ก็ดังไปทั่วโลกเลยในการเขียนเรื่องนรกสวรรค์ของคนไทย ให้อนันต์บรรยายต่อนะครับว่ายังไงนะฮะ
ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเป็นนรกสวรรค์เป็นนรกก็จริงตรงนี้เป็นโซนที่เป็นนรกแต่ว่าจะเห็นแบบพ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆลูกๆหลานมาแล้วก็เด็กๆเนี่ย
อืม
ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวนรกเลย
อืม
ครับผม ก็มันเหมือนกับเอ่อในในความหมายที่ว่าเหมือนกับอบรมให้ให้ลูกประพฤติปฏิบัติดีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตกนรกใช่ไหมครับ ส่วนลักษณะของเปรตที่เป็นอย่างนี้ก็คือว่า
อะไรคุณทำอะไรไม่ไม่จำเป็น
อย่างตอนเด็กๆเนี่ยจะมีคำจะมีคำที่ผู้ใหญ่จะบอกกับคนรุ่นผมว่าอย่างเช่นอย่างเช่นเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ตีเราก็ตีแม่เราก็ตีใช่ไหมครับแม่ก็จะบอกว่ามือเท่าใบตาล
ทำ
แล้วก็เป็นคำคล้ายๆเป็นคำดุที่คล้ายๆคำคำสาป
ไม่จำเป็นต้องกระทบ
ในความหมายว่า เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของก็จะเป็นเปรตหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีต่อบุพการีครับผมแล้วก็ มันถูกให้เข้าใจว่าเป็นเหมือนกับ คนที่ทำชั่วทำไม่ดีก็จะถูกมาลงโทษอยู่ในในบริเวณนี้ครับผมแต่ว่า คนที่คนที่โดยเฉพาะฝรั่งนะครับหรือว่าคนที่เรียนลิ คลาสสิก English Literature หรือว่าหรือว่าของของโลกนะครับจะรู้จักหนังสือที่ชื่อ Divine Comedy อย่างที่อาจารย์ชวิตได้เกริ่นไปแล้วครับผมก็ Divine Comedy เนี่ย ง่ายๆคือแบ่งเป็นแค่สามเป็นสามส่วน ถ้าเกิดใครท่านไหนที่เคยเคยอ่าน Divine Comedy ก็จะมีส่วนที่เอ่อส่วนแรกที่ชื่อว่า Inferno ถ้าไม่รู้จักเอ่อส่วนนี้ก็อาจจะเคยเคยดูหนังที่มีอย่าง Tom Hanks ใช่ไหมครับ Inferno เนี่ยมันเหมือนกับเป็นไฟไฟนรกครับผมก็คือในความหมายว่าเป็นนรกนะครับผม มันจะมี แบ่งเป็นสามส่วนก็คือมีส่วนที่เป็นนรกเป็นปุถุชนธรรมดาแล้วก็ส่วนที่เป็นสวรรค์นะครับผม แต่ว่ามันจะมีคำเรียกคำเรียกที่เรา ถ้ารู้จักไว้ก็น่าสนใจครับ
ให้ตอนที่เข้าป่ะ
คืออย่างในของ Divine Comedy ของดานเต้นะครับจะจะแบ่งเป็น สาม ส่วนคือ Inferno Purgatorio แล้วก็ Paradiso เราอาจจะไม่คุ้นกับไอ้คำกลางๆตรง Purgatorio ใช่ไหมครับ แต่เราจะคุ้นกับ Paradiso ใช่ไหมครับ มันก็คือคำว่า Paradise ใช่ไหมครับหรือ Heaven ก็หมายถึงขึ้นสวรรค์ แต่ในความหมายของการจะไปสู่สวรรค์เนี่ยครับ แต่ละความเชื่อแต่ละศาสนาก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในในในคริสตศาสนาเองนะครับ ก็มีทั้ง แยกเป็นทั้งคาทอลิกและโปรเตสแตนต์นะครับ โปรเตสแตนต์จะเชื่อว่าชีวิตหลังความตายนะครับ มันเป็นเหมือนกับทางกายภาพอะครับ หลังจากนั้นมันก็มันก็จบอะครับ จบชีวิตนี้ก็จบ แต่ว่าอย่างคาทอลิกเนี่ยมีคนหนึ่งที่แม้กระทั่งว่ามีคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เราก็ยังสามารถติดต่อกับคนที่เป็นกลายเป็นสปิริตเป็นสปิริตหรือว่าเอ่อเหมือนกับมีจิตวิญญาณที่ยังส่งถึงต่อกันได้ครับผม ดังนั้นการจะไปสู่สวรรค์ในความหมายของคริสตศาสนาก็คือว่า เราก็จะต้อง ไปสู่การที่เหมือนกับ ส่วนหนึ่งเข้าเข้าหา God อะครับผม ถึงจะไปเป็นไปเป็นการเอ่อที่ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าได้ครับผม อย่างที่นี่เนี่ย คนก็จะบอกว่าเอ้ามันก็เป็นพุทธศาสนาใช่ไหมมันก็จบลงก็ต้อง เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆจะเห็นว่า ทางที่จะหลุดพ้นจากจากนรกอันนี้ได้นะครับผมก็คือต้องไปเหมือนกับว่าไป กราบไหว้เอ่อขอพรจากพระที่ที่จะอยู่ทางทางทางด้านนู้นนะครับผม แล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าประพฤติปฏิบัติดีถึงจะกลับมามีชีวิตที่ดีนี่คือความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หรือว่า reincarnation นะครับผมว่ามนุษย์ก็จะเกิดแล้วเกิดอีกอะไรเงี้ยครับผม แต่ที่นี่เนี่ยถ้าถ้าเกิดถ้าลองสังเกตให้ดีนะทำไมถึงเด็กๆก็ไม่กลัว แล้วก็มันมีอะไรที่ทำให้มันน่าสนใจคือ มันไปเก่ากว่าความเป็นพุทธศาสนา ความเป็นคริสตศาสนาหรือศาสนาอื่นๆ คือมันสามารถย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เรียกว่า animism อะครับ หรือว่าลัทธิที่มันเป็นเหมือนกับลักษณะเก่าแก่ครับ มีเรื่องสัตว์เรื่องอะไรความเชื่อโบราณอะไรเงี้ยครับผม ก็ ครับผมเราเข้ามาที่ที่ด้านหลังของถ้ำนี่คือก็เป็นทางเข้านรกนะครับ ก็ถ้าท่านเคย ดูโฆษณาหรืออะไรในในช่วงเก่าๆหน่อยครับ ผมก็เป็น ครับผมใช่แล้ว ก็จะมีที่เราเคยพิภพมัจจุราชอะไรเงี้ยครับ ใครถึงฆาตดับทีวีใช่ไหมครับ สุวรรณตรวจดูบัญชี <laughs> ใครทำดีให้ไปสวรรค์ใช่ไหมครับ
เจ้าพญายมราช ก็
ครับผม
ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการลงโทษคน
ราชายมราชครับ
พญายมราชนะครับ
ราชาแห่งยม
ราชาแห่งยมนะครับ นี่มานะสองคนนี้ถูกนำมาพิพากษาใช่ไหมเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะ
ก็ ครับผม
ฝรั่งหรือญี่ปุ่นเวลาเข้ามาที่นี่นะมันเขาจะตั้งคำถามที่น่าสนใจมากบอกว่าคนที่จะถูกลงมาในนรกเนี่ย เขาเอออาจารย์เบนถามอยู่คำบอกมีตำรวจไหม เออแค่ถามเราก็งงเลย เราก็คือมันเหมือนกับว่า นรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละตัวบุคคลนะแต่เวลาฝรั่งกับญี่ปุ่นเวลาเขาถามเราอะมีคนแบบนี้ไหมมีคนแบบนี้ปรากฏว่ามันไม่มีนะ ในนรกเนี่ยมันไม่มี มันมันสร้างไม่ได้อะในในวิธีที่คิดของเราอะ <laughs> โอเคต่อครับ
ก็นอกจาก คำถามเมื่อ สองพันสิบห้า ครับผมช่วงกลางปีได้มีโอกาสผม ผมได้มีโอกาสพาอาจารย์เบนแอนเดอร์สันมาที่นี่ครับผมก็คำถามแรกเมื่อเราเดินเข้ามาสู่เขตนรกปุ๊บอาจารย์เบนถามเหมือนที่อาจารย์ชวิตเล่าไปก่อนหน้านี้ว่ามีตำรวจไหม มีนักการเมืองไหมสสหรือว่าผู้มีอิทธิพลมีไหม
เออไม่มีนะ
ผมก็ตอบไม่ได้ไม่เคยถูกคำถามนี้มาก่อน
เราไม่เราไม่เคยคิดไง
ไม่เคยคิดว่าจะมีคนถาม
เป็นคำถามที่เราไม่เคยคิดนะเรามีแต่ว่าคนนี้ไปทำเอ่ออะไรอะ ล่วงละเมิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเอ่อกามเอ่อประพฤติผิดทางกามอะไรก็จะจะโดนโทษอะไรเนี่ยแต่มันไม่มีคนที่มันเป็นคนจริงๆในปัจจุบันนะ
หลักๆเลยคนที่จะถูกลงโทษจากที่นี่ก็คือการฆ่าตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผมการทำประพฤติไม่ดีไม่ชอบต่อบุพการี ด่าพ่อแม่ตบตีพ่อแม่อะไรก็ตามครับผมแล้วก็มีคอร์รัปชันก็มีก็มีนะครับเดี๋ยวท่านลองไปหาดูก็จะมีบางหลายๆอันก็น่าสนใจครับเออ ผิดผัวผิดเมียคนอื่นอะไรเงี้ยครับเรื่องเกี่ยวกับ ไงเอ่อจะจะว่าศีลห้าก็ก็ได้นะครับผมในในมันถูกโยงเข้ามาพอเป็นพุทธศาสนาก็จะเป็นเรื่องประมาณนั้นหรือว่าอย่างบางคนที่ที่ชอบ เออแทงกบ เอ่อฆ่าชีวิตคนอื่นนะครับก็จะกลายไปเป็นแบบนั้นแล้วก็ถูกถูกลงทัณฑ์ในลักษณะคล้ายๆกันครับผม
คอมเมนต์ของอาจารย์ของอนันต์คำหนึ่งก็คือบอกว่าเด็กๆเข้ามาที่นี่แล้วไม่กลัว เออมันก็แปลกนะคือเออเจนเจนแซดปัจจุบันเข้ามาสนุกด้วยซ้ำ นะถ่ายรูปกันใหญ่เลย
นี่แหละ
เป็นดิสนีย์แลนด์เพราะฉะนั้นแปลว่าความเชื่อ ที่ <laughs> ทาง ศาสนาจะต้องการสอนเนี่ย มันคลอน คลอนแคลนไปละนะโอเคนะครับเอ่อ เราจะดูจากจุดนี้ไป น่ากลัวไหมครับ กลัวเหรอ ยังกลัวอยู่เหรอ อาจารย์ก็กลัวเหรอ <laughs>
คือเกิดมาก็พ่อแม่ก็พาพามาเที่ยวชมนรกสวรรค์แล้วครับผม ดังนั้นเนี่ยก็ ก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่สองท่านนี้นะครับตรงนี้ครับผมก็ ผู้ชายผู้หญิงครับผมถ้าท่านใดที่ไม่เชื่อก็อยากจะพิสูจน์ก็สามารถ ไปพิสูจน์ได้ครับผมแล้ว
เราจะเข้าจากจากนรกจะไปสวรรค์เลยไหม
เดี๋ยวขออ่านที่อาจารย์เบนมาสำรวจแล้วแล้วมัน
นั่น อ่า
มันเป็นลงในบทความของของวารสารอ่านแล้วกันนะครับผม
อ่า
น่าสนใจมากถึงแม้อาจารย์เบนจะบรรยายที่วัดไผ่โรงวัวแต่ว่าลักษณะของการนรกมันก็คล้ายๆกันอาจารย์เบนเขียนบอกว่า ผมไปเที่ยววัดไผ่โรงวัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในช่วงวันวานยังหวานอยู่ หลังถนอมประพาสร่วงนั้น ยังไม่มีถนนสายใดตัดเข้าถึงวัดโดยตรง หากจะดั้นด้นเดินทางไปก็ต้องลงเรือล่องแม่น้ำท่าจีน ซึ่งไปบรรจบกับแม่น้ำสายย่อยที่ขุดแยกเป็นคลองสายใหม่ระยะสั้นๆ ซึ่งจุดตรงทางอาจารย์อาจารย์เบนก็จะบรรยายไปด้วยว่าการการเดินทางไปถึงวัดนะครับ แต่พอไปถึงวัด อาจารย์เบนบอกว่า อันนี้อาจจะเป็นคำหยาบนิดหนึ่งในในภาษาไทยปัจจุบันอาจจะอาจารย์เบนบอกว่า ห่างไกลความเจริญชิบหาย แต่แม่งน่าดูจริงๆว่ะ นี่คืออาจารย์เบนปรูภาษาไทยเองนะครับ แล้วก็บอกแล้วบรรยายให้ฟังถึงสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ภายในวัดที่สร้างโดยหลวงพ่อขอม แล้วก็เจ้าอาวาสผู้มากบารมีเอ่อที่นับถือเป็นที่นับถือของผู้ดีมีเงินในกรุงเทพ ท่านตั้งใจให้สถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในวัดนั้นทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในสยาม แต่ในแบบฉบับอันผิดแผกแตกต่างไปกว่าที่อื่นๆ เพื่อนๆร่ายยาวให้ผมฟังว่าวัดไผ่โรงวัวแห่งนี้ก็คือที่ที่สุพรรณบุรีนะครับผม นี่ผมจะข้ามไปเลยถึงตอนที่พออาจารย์เบนไปถึง ไปถึงตัวเปรตไปเห็นเปรตปุ๊บ อาจารย์เบนก็บรรยายว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอเดินขณะเดินทอดน่องเมียงมองอยู่ในนรกครับ ที่นี่ก็คล้ายๆกัน ก็คือว่ามันมีความเสื่อมโทรมบางอย่าง แต่นี่อาจจะทาสีไว้ไว้ดูยังใหม่อยู่นะครับ แต่ว่า
ที่นี่
ที่อื่นโซนอื่นๆของวัด
ที่นี่คนมาเยอะไง
ที่คนมาเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ ได้รับการดูแลรักษาดีวัดไผ่โรงวัวตอนนี้ถ้าไปแล้วน่าน่าสงสาร น่าสงสารมากๆนะครับ
แล้วก็อาจารย์เบญจบรรยายบอกว่าในส่วนอื่นๆของวัดเนี่ย
ไป
ก็จะทรุดโทรมเกือบเกือบเกือบทุกที่ครับ จะมีอยู่ที่เดียวที่คนเยอะมาก คนไม่ค่อยไปถึงที่อื่น แต่ว่าที่นรกเนี่ยครับ พ่อแม่ก็จะพาลูกๆมาเพื่อเพื่อสอนว่าเออต้องทำประพฤติตัวยังไงถึงจะไม่ต้องถูก เอ่อลงโทษลงทัณฑ์แบบนี้อะไรครับผม แต่ดูเหมือนเด็กๆจะชอบมากกับการเดินไปก็โอ้นั่นอะไรนี่อะไรใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่อาจารย์เบนซึ่งเป็นฝรั่งเนี่ย มาเห็นการนำเสนอนรกในเวอร์ชันของประเทศไทยอาจารย์เบนก็บอกว่า มันมันมีความโป๊เปลือย มันมีลักษณะของเอ่อเครื่องเพศที่มัน ผิดแผกไปจากความเป็นจริงก็จะจะว่าได้ครับผมมันมีเอ่อครับผมก็ให้ท่านสังเกตเองครับผม
ที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ยสิ่งซึ่งอาจารย์เบนแอนเดอร์สันไปเจอนะฮะแต่ที่นี่ไม่มีคือมีเดวิด นะเดวิดของไมเคิลแองเจโลนะครับแต่เดวิดที่วัดไผ่โรงวัวนุ่งกางเกงของนักมวย คือคือ มันมันคงน่าเกลียดสำหรับ <laughs> คือมันดูจริงจังเกินไปใช่ไหม พระท่านเลยเอากางเกงนักมวยใส่ให้เดวิดนะเมื่อเร็วๆนี้ผมกลับไปวัดไผ่โรงวัวใหม่ไปตามหาเดวิดนะว่าอยู่ที่ไหนบอกเดวิดถูกย้ายไปอยู่อีกกุฏิหนึ่งแล้วนะแล้วถามว่าแล้วยังนุ่งกางเกงนักมวยอยู่ไหมลูกศิษย์วัดบอกยังนุ่งอยู่นะครับ <laughs> วันหลังจะพาไปวัดไผ่โรงวัวนะครับเพราะฉะนั้นข้อสังเกตแปลกๆนะฮะเวลาเราดูด้วย ด้วยสายตาของคนอื่นเนี่ย เออมันมันไม่ใช่สายตาของเราละแล้วมันมันทำให้เราคิดอะไรที่เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ
แล้วก็ความเชื่อนี้
ผมพาเพื่อนญี่ปุ่นมาที่นี่ด้วยนะอาจารย์อนันต์ก็พาพวกนักศึกษาเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มหาลัยเกียวโตเนี่ยมาที่นี่ด้วยนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม โดยโดยเฉพาะอาจารย์ที่ที่เกียวโตท่านหนึ่งครับเป็นอาจารย์สังคมวิทยาครับผมชื่ออาจารย์ซึโยชิคาโตะ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นเป็นคนมีชื่อเสียงมากๆคนหนึ่งที่ทำเรื่องมาเลเซียอินโดนีเซียครับผม อาจารย์เป็นบกหนังสือเล่มสุดท้ายของอาจารย์เบเนดิกต์แอนเดอร์สันครับชื่อ A Life Beyond Boundaries ครับผม อาจารย์คาโตก็
แปลเป็นไทยแล้วชื่อว่า
ชิไกลกะลา
ไกลกลา
สำนักพิมพ์อ่าน
<laughs> หนังสือชื่อไกลไกลกลานะครับ
ครับ อาจารย์คาโต้เนี่ยมาถึงปุ๊บ
ขายดีมากๆ
อาจารย์คาโต้ก็งง มันอะไรเนี่ย <laughs> ทุกมันไม่น่าจะเป็นที่ที่มาจัดแสดงเอ่อ เอ่อสิ่งของแบบนี้ครับ หนังสือขนาดที่ว่าหนังสือภาษาญี่ปุ่นที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกครับ พูดถึงสถานที่นี้แล้วบอกว่า เป็นสถานที่ที่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ จ้องมองเครื่องเพศ ขนาดมหึมา ในลานสวนขนาดนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหนังสือครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องให้หนังสือครับ
โอเคเชิญไป
แล้วก็
สวรรค์มะ
ครับผมทีนี้เนี่ยครั้งก่อนครั้งล่าสุดเนี่ยผมมามาถึงที่นี่ปุ๊บก็มีมีมีทั้งอาจารย์กุลดา สามีอาจารย์กุลดาคืออาจารย์ริชาร์ดใช่ไหมครับแล้วคุณเจฟฟรีย์เจ้าของโรงแรมที่เราไปพักนะครับ
อ่า
จู่ๆก็มีมีท่านหนึ่งในนี้ครับก็ถามผมว่า แล้ว สวรรค์อยู่ตรงไหนล่ะ บอกว่าผมเนี่ยมาพาคนมานรกเนี่ย ให้พาเขาไปสวรรค์ด้วยหรือเปล่า ผมก็ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้สนใจการไปสวรรค์เท่าไหร่ครับเพราะว่าเพราะว่าชีวิตก็คิดว่าปกติมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลย ก็ไม่ได้สนใจเรื่องการไปสวรรค์ก็เลยโทรศัพท์ไปถามแม่ บอกแม่ครับเอ่อสวรรค์นี่มันไปทางไหนในในวัดม่วงใช่ไหมครับ แม่ก็งงเออ เพราะว่าในปัจจุบันคือคนก็จะเชื่อว่าการไปไหว้พระคือการไปสวรรค์ใช่ไหมครับแม่แม่ก็ถามผมกลับว่าสวรรค์ที่ต้องการหมายถึง สวรรค์จริงๆหรือว่าสวรรค์ในในคติ ในในความเชื่อครับผมก็บอกสวรรค์จริงๆไงแม่ แม่ก็บอกว่าเดินตรงไปเลยลูกแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละสวรรค์ ผมก็เดินตามมาเดินตามมาครับผมเดินตามมา ครับผม
ครับเชิญครับไปสวรรค์กันอ่ะ
เราต้องผ่านนรกไปก่อนนะครับผม
ผ่านนรกไปก่อนคนนี้ผิดด้วยเรื่องอะไรไม่ทราบ ผิดทำอะไรผิดคนนี้ ฆ่าสัตว์จากชีวิตใช่ไหม คนนี้พวกนี้ทำทำผิดอะไรซ้ายมือเนี่ย มีกระทะทองแดง นะมีกระทะทองแดง อันนี้เป็น ชอบกินเหล้า กินเหล้า ผมเลิกกินละตอนนี้กินไม่ได้หมอไม่ให้กินนะครับแต่ฉะนั้นผม ผมไม่ตกละอันนี้
การกินเหล้าก็เป็นบาปอย่างหนึ่งครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นงิ้วนะครับที่เราเคยได้ยินสมัยเด็กๆผิดลูกผิดเมียผู้อื่นครับผม
ผมไม่กินละ อันนี้ต้นต้นงิ้วนะครับต้นงิ้ว
เดี๋ยวมาดูสวรรค์ของแม่ผมครับผม
เชิญครับเชิญ บักเมื่อครั้งเป็น ชอบแย่งผัวคนอื่นอุ้ย <laughs> บาปเมื่อเป็นมนุษย์ไม่ทำบุญกุศล
ครับผม หลังจากโทรศัพท์ถามแม่คราวนั้นครับก็เดินตรงมาปุ๊บแม่บอกเดินตรงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายนั่นครับผมสวรรค์ที่แม่ผมหมายถึงความจริง มันจะมีคำที่เรียกว่าสุขาวดีครับห้องสุขาคือสวรรค์อย่างหนึ่งครับผมผมก็งงเออมันก็ยังไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจแล้วในทางคติล่ะ
ไหน
ในในแง่ของการท่องเที่ยวหรือทททก็จะบอกว่าการไปสวรรค์นะคือการได้ มาเข้าใกล้ชิดหลวงพ่อใหญ่หรือว่าเอ่อพระ นวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาวิเศษชัยชาญนะครับผม ก็เดินมาเรื่อยๆครับผม
ขออนุญาตนะครับตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดด้านหน้าของ พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญนะครับ ก็เราผ่านตรงจุดที่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องกุศโลบายหรือส่วนที่ สร้างสมกันมานานสำหรับที่จะสั่งสอนผู้คนตามแนวพุทธศาสนานะครับแต่แก่นแท้ที่แท้จริงแล้วนะครับนะก็คือการหลุดพ้นนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าการเวียนว่ายตายเกิดอะไรต่างๆและมีท่านท่านหนึ่งก็บอกว่านิพพานก็คือสิ่งที่เป็นการหลุดพ้นนั่นคือแก่นแท้ของพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพุทธลักษณะนะครับที่เราเห็นเบื้องหน้าเนี่ยนะครับจากด้านบนสุดนะครับนะฮะเราจะมองเห็นว่านะครับ ตรงพระพักตร์เนี่ยนะครับอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนก็คือพระกันก็คือหูเนี่ยนะครับค่อนข้างยาวนะครับนี่คือลักษณะที่นะครับจะต้อง เป็นคนหูหนักนะครับ ไม่เชื่อใครง่ายจะต้องเป็นคนหูหนักนะครับสิ่งที่เชื่อจะต้องเป็นสิ่งที่จริงนะครับส่วนท้ายอีกอันหนึ่งนะหลายคนบอกว่าอ่ะแล้วตรงลักษณะของพุทธไม่มีผมนะครับอันนี้ ขมวดผมหรือก้นหอยนั้นเปรียบเสมือนกิเลสตัณหานะครับนะฮะที่กออยู่บนศีรษะอยู่บนหัวของเรา นะครับแล้วก็พระองค์ได้หลุดพ้นก็คือมีเปลวไฟลุกขึ้นมาไหม้กิเลสตัณหาทั้งหมดเรียกว่าโลกุตระนะครับด้านบนนั้นนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือพุทธลักษณะนะครับที่แสดงให้เห็นว่านะครับจะมีความสุขที่แท้จริงก็คือการได้เผาผลาญกิเลสความอยากใดๆทั้งสิ้น นะครับอ่ะแล้วเราก็จะเป็นสุข นะครับอันนั้นคือความหมายของพุทธลักษณะนะครับส่วนท่านใดจะไปศึกษาที่แท้จริงอย่างไรนะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมอ่าส่วนวัดนี้นะครับค่อนข้างที่สำคัญเพราะว่านะครับอ่าอ่าต้องยอมรับในส่วนของกุศโลบายของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ในส่วนของทททนะครับหนึ่งก็คือนำเอาส่วนของทางด้านพระพุทธรูปองค์นี้ที่โปรโมทว่าสูงที่สุด นะครับแต่เดิมเนี่ยที่ถ้าอาจารย์ชาวิทย์บอกว่า วัดไผ่วงวัวเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพระกุศลโทองค์นั้นเนี่ยสูงที่สุดใช่ไหมครับ นะครับก็โอ้โหแห่กันไปแล้วก็แนวทางก็คือนะครับหลวงพ่อขอมก็นะครับมีการสร้างในส่วนของนรกนะครับที่จำลองให้นะครับเห็นว่านะครับก่อนจะไปสู่สวรรค์เราต้องผ่านเรื่องนี้ต้องสอนเรื่องนี้นะครับแต่ในส่วนของ ที่ท่านอาจารย์อนันต์บอกไว้ก็คือว่ามีต่างชาติมานะครับแล้วก็มีคนไทยหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะครับสมมุติมากเกินไปเห็นอะไรที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมอง เขาไม่ได้มองในส่วนที่ลักษณะ กุศโลบายตรงนั้นแต่เขามองเป็นเรื่องโป๊ป่วยเรื่องต่างๆมาก็ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยเซลฟี่นะครับอันนี้จากหลักที่โตเต้นะครับแล้วก็ทางนัทเนี่ยเคยพาเด็กมานะครับก่อนจะลงเนี่ยนะครับต้องเน้นให้เขาชัดเจนว่าเขาลงมาแล้วเขาจะได้อะไร นะครับแต่ถ้าเราไม่พูดให้ตรงนั้นลงมาปุ๊บทุกคนก็ไม่ได้มีความกลัวเลยสนุกสนาน นะครับไม่ได้มีมีหลักแก่นแท้ในการที่จับจุดว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร นะครับอ่าอย่างที่เราผ่านมานะครับทางด้านหลวงพ่อท่านพยายามที่นำเอาในส่วนของความเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นลัทธิขงจื้อหรือเรื่องต่างเราจะมองเห็นในส่วนของทางปราชญ์ของจีนนะครับเทพเจ้าของจีนนะครับแล้วก็องค์ใหญ่เลยก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม ใช่ไหมครับนี่ก็คือกุศโลบายนะครับอันนี้เต้ๆเสริมในส่วนของทางด้าน เรื่องความเชื่อแล้วก็นำพาในสิ่งที่นะครับเป็นแก่น นะที่พวกเราได้มาชมกันนะครับจบเรื่องสวรรค์ครับ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเต้คิดว่าการสื่อ ไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า สิ่งที่ต้องการจะสื่อให้กับคนรุ่นใหม่อะ มันเหมือนกับเผลอๆอาจจะได้คนรุ่นเก่า ซึ่ง กำลังจะไปแล้ว <laughs> สื่อกับพวกมุงมิงได้มา เออ มันน่าสนใจนะผมว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อมาดูแล้ว สิ่งที่ ผู้ที่ตั้งใจทำและจะสอนเนี่ย ผู้ที่ ถูกสอนกลับไม่รับ นะคน แปลว่าคนรุ่นใหม่บอกไม่รับละ กลายเป็นมาเนี่ยเออก็สนุกดีนะถ่ายรูป นะฮะ คือมันเหมือนกับเวลาเราอธิบายใช่ไหมฮะเราจะอธิบาย พยายามให้เห็นธรรมะ แต่ความจริงคนทั่วๆไปต้องการเห็น ความเป็นจริงของโลกปัจจุบัน มากกว่าโลกในอนาคตซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจอีก เขาก็ไม่แน่ใจอีกนะถ้าจะว่าไปอะ
ในแง่ผมผมไม่ได้มองว่าไม่ได้มองว่าเป็นความผิดหรือถูกในแง่ที่ว่าวัตถุประสงค์ต้องการจะสอนเรื่องธรรมะแล้วก็เด็กๆไปมองเรื่องอื่นๆนะครับผมกลับคิดว่า ไม่ควรจะเป็น คือไม่ต้องพูดเรื่องศาสนาแล้วกันพูดพูดถึงสิ่งที่เขาสร้างมานะครับนรกสวรรค์หรืออะไรก็ตามนะ ความหมายของมันควรไม่ควรจะเหมือนกันด้วยซ้ำสำหรับแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะมี แล้วแต่การตีความใช่ครับมันควรจะเป็นคำถามปลายเปิดเลยว่าเด็กๆอาจจะเห็นมันเป็นอย่าง หรือผู้ใหญ่จะเห็นอีกอย่างหนึ่ง นอกจากเรื่องศาสนาความเชื่อเนี่ยอย่างอย่างเช่นเรื่องประชาธิปไตยก็เหมือนกันอาจจะคนละเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำในความหมายที่ว่า คนรุ่นอาจารย์ชาญวิทย์คนรุ่นหลังมานิดนึง Generation X Y นะครับก็อาจจะมองว่า เอ่อประชาธิปไตยเป็นแบบหนึ่งแต่คนรุ่นนี้ที่ที่เมื่อกี้มีการพูดถึงมุ้งมิ้งเอ่ออะไรก็ตามนะครับผมเขาอาจจะมองประชาธิปไตยเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ
ปัจจุบันนี้คือรุ่น Z
ครับ
ใช่ไหมรุ่น Z ตัว Z นะครับ
ดังนั้นมันไม่ผมว่าในแง่ผมมันไม่มี ผิดหรือถูกในความหมายที่ว่าแต่ละคนเข้าใจมันยังไงในในเรื่องเรื่องหนึ่งเช่นเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่
อืม
คนที่เข้าไปแล้วหมายถึงว่าไปสวรรค์แล้วเขาก็ไม่มาเล่าให้เราฟังใช่ไหมครับมันเป็นการเรื่องเล่าจากจากแต่ละคนครับดังนั้นมันควรจะ เอ่อ แต่ละคนควรจะมีโอกาสได้เข้าใจเรื่องเรื่องหนึ่ง ได้ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับผม
ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อแล้วแต่
ไม่ต้อง
คือนรกสวรรค์ของไทยเนี่ยนะ เข้าใจไม่ง่ายนะครับลองอ่านดูนะนรกสวรรค์ของไทยเนี่ยเพราะว่านรกสวรรค์ของไทยเนี่ยได้ ได้ความคิดมาจากทั้ง
อินเดีย
พุทธศาสนา แต่พุทธศาสนาแบบไหน ก็ไม่ใช่พุทธศาสนา มันเป็นพุทธศาสนาแบบลังกา
ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะและผสมกับพราหมณ์ฮินดู ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ แล้วอนันต์บอกว่าบางอย่างเนี่ยเผลอๆมันเป็นก่อน พุทธศาสนาก่อนพราหมณ์ฮินดูด้วยคือการนับถือ
พูดผีปีศาจ
ภูตผีปีศาจใช่ไหมเป็น
สปิริต
animism ที่เรียกว่าเป็น animism มันปนกันอยู่ มันอาจจะซับฮะ ใช่แบบของจีนอีกก็ผสมเข้ามาใช่ไหมฮะคือที่นี่รวม รวมหมู่แม้กระทั่งเจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ใช่ไหม <laughs> เจ้าแม่กวนอิมก็อยู่เทพต่างๆเพราะฉะนั้นแปลว่า
มีเทพ
ซับซ้อนกว่านรกสวรรค์ของ ศาสนาคริสต์ นะที่ที่เราฟังจากเรื่อง Divine Comedy
ครับผม
หรือแม้กระทั่งนรกสวรรค์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งก็ แตกมาจาก ศาสนาเก่าของนะฮะ
สายเดียวกับ คริสต์กับอิสลามเป็นสาย
คริสต์กับอิสลามแตกมาทางเป็นสองสายใช่ไหมมาจากศาสนาเก่าของเอ่อ
ครับผม เป็นครับ
อะไรล่ะเรียกว่าอิสราเอลอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่อิสราเอลเขามันซ้อนกันอยู่เยอะมากของไทยเนี่ยซ้อนกันอยู่เยอะมากๆนะครับเพราะนั้นบางอย่างเนี่ยเราอธิบายเนี่ยเราอาจจะนึกไม่ นึกไม่ถึงด้วยว่าเรากำลังอธิบายฮินดูพราหมณ์ แต่เราบอกว่าเป็นพุทธแต่ความจริงไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันซ้อนกันอยู่เยอะมากผมให้อนันต์นั่งค้นดูว่าเอ๊ะนรกสวรรค์มันมีกี่ สวรรค์นี่มันมีกี่ชั้นนะโอ้โห ยุ่งยากเป็นบ้าเลย นะถ้าเราเชื่อเวอร์ชั่นไตรภูมิมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> ดาวดึงส์คือที่ไหนนะฮะ
ดุสิตชั้นดุสิตคือที่
ดุสิตอยู่ที่ไหนโอ้มันมันหลายชั้นมาก
ครับ
มันซับซ้อนกันนะครับ ดุสิตชั้นห้า
ครับ ครับผม จตุมหาราชิกาก็จตุคือสี่ก็คือมีเทพ
ตกลงเราจะขึ้นไปบรรลุธรรมกันไหม
สี่คน ครับผม คือคือผมหน้าที่ผมทำได้คือ
ขอถาม <laughs> ทุกสิ่งทุกคนมาถึงตรงนี้
การพาท่านไปเห็นทางขึ้นสวรรค์ครับส่วนท่านจะเลือก
<laughs> ไม่ไหวเหรอ
ขึ้นสวรรค์ก็เดี๋ยวจะพาไปส่งครับผมแต่ถ้าเกิดมีท่านใดที่รู้สึกว่าเออ
เราไปดีกว่านะเต้นะคือถ้าเราไม่นำเนี่ยก็ไม่มีคนตามใช่ไหม
ปวดแข้งปวดขาแล้วก็อยากจะมองดูสวรรค์ระยะหนึ่งและด้วยระยะห่างประมาณหนึ่งก็
ใครคิดว่าตัวเองยัง
ก็โอเค
เราไม่อยากจะถามคำถามที่ทารุณโหดร้ายนะครับ
ได้ครับผม
แต่ผมคิดว่าถ้าเราวิ่งไม่ได้นะฮะเราไปวิ่งแฮมทาโร่ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราไปวิ่งไม่ได้ก็เดิน นะ ถ้าเราวิ่งไม่ได้เราก็เดิน ถ้าเราเดินไม่ได้ เราก็คลานเลย ถ้าเราคลานไม่ได้ เราทำไงฮะ
ให้คนอื่นพา
แต่ว่าเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเดินครับเราเดิน
คนที่มาไหว้ หลวงพ่อใหญ่นี่นะครับก็คือ จะมีเชื่อว่า คือคนจำนวนหนึ่งก็จะเชื่อว่าถ้าเกิดได้ไหว้พระ ขอพรแล้วก็ ขึ้นไปแตะนิ้วมือของหลวงพ่อใหญ่ก็เหมือนกับเป็นการ สื่อถึง องค์พระพุทธรูปใหญ่ได้ครับผม ก็ตามที่ท่านเห็นนะครับผมก็มีป้ายข้อความว่า พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ขนาดหน้าตักกว้างหกสิบสามเมตร สูงเก้าสิบห้าเมตรครับผม
เราจะถ่ายรูปร่วมกันสวยๆอยู่ข้างหน้า